โอ๊ย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บดิ
กูขอโทษ
พูดคำนี้เป็นด้วยเหรอ
อืม แล้วมึงรู้เรื่องกูได้ยังไงเนี่ย
มันไม่สำคัญหรอกว่ากูรู้ได้ยังไงอะ แต่ที่ผ่านมา ทำไมมึงยอมวะ มึงโดนเอาเปรียบนะเว้ย แล้วมึงยังทำเฉยกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแบบนี้ มันก็เท่ากับว่ามึงสนับสนุนให้พวกมันกดขี่ข่มเหงคนอื่นแบบนี้นะเว้ย เพราะแบบนี้ใช่ปะ มึงถึงเปลี่ยนไปแบบนี้
กูก็แค่คิดว่า ถ้าทำดีไป แล้วมันสู้วิธีสกปรกแบบนี้ไม่ได้ กูก็ไม่รู้ว่าจะทำดีไปทำไม
ก็ทำเพื่อตัวมึงไง ทำเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจไม่ได้หรอ
พ่อแม่กูเหรอ เขาไม่สนใจกูหรอก ถึงกูจะทำดีแค่ไหน ก็ไม่มีทางดีเท่าพี่กูอยู่ดี
แล้วทำไมต้องดีเท่าคนอื่นด้วยวะ เราเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดไม่ได้หรอ เพราะมึงคิดแบบนี้ มึงเลยประชดด้วยวิธีแบบนี้ วิธีที่ทำให้คนอื่นเกลียดมึงใช่ปะ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไง เรียกร้องความยุติธรรมเหรอ ที่นี่ประเทศไทยนะเว้ย มึงคิดว่ามันมีอยู่จริงเหรอวะ
มึงก็สู้ดิ สู้ให้ตายไปข้างหนึ่งไปเลย สุดท้ายอ่ะ ถึงจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่มึงก็ได้สู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องนะเว้ย เหมือนที่กูสู้เพื่อมึง สู้จนกูหลุดทุนอ่ะ อะไรเนี่ย
ขอบคุณมากนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อย วันนี้กูก็ได้ชัดหน้ามันแทนมึงละ แต่มึงสัญญากูเรื่องนึงได้ปะ
ลองขอมาก่อนดิ
มึงต้องกลับไปตั้งใจเรียน กลับไปเป็นคนดีแบบที่ทุกคนเขาคาดหวังไว้ กูเสียดายความเก่งมึงอะ ได้ไหม
อืม ก็ได้
อืม ขอบคุณนะ อ่า แล้วนี่เมื่อไหร่จะปล่อยอ่ะ
น้ำมาแล้วครับ อันน่า love scene นั่นน่ะ ยังไงครับคุณ
ยังไงอะไร
ยังไงเอ่ย
เออนะ ไม่มีอะไรหรอก
เอ้า น้ำกู
นายกมลภพ เกียรติวรกุล และนายชยภัทร วรกิตติกร ม สี่ทับสอง มาพบคุณครูที่ห้องปกครองในเวลานี้ด้วยค่ะ
อ่ะ
อืม
อืมน้ำมึง
อืม